การจัดทำรายงานเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องจัดทำรายงานอะไรบ้าง ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่จะต้องมีหน้าที่ไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ มีใครบ้างนะคะ ก็คือเราจะพิจารณาจาก2เงื่อนไขหลักๆนั่นเองนะคะ ก็คือเราประกอบธุรกิจกิจการอะไรก็ตามที่มีการขายสินค้าให้บริการหรือรวมไปถึงนำเข้าด้วยนะคะ แล้วมันไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วปรากฏว่าเรามีฐานรายได้ที่เกิน1.8 ล้านต่อปีค่ะ นั่นหมายความว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โดยให้ไปยื่นจดทะเบียนภายใน 30 วันค่ะ นับตั้งแต่วันที่เรารู้ว่าเรามีฐานรายได้เกินนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไข2เงื่อนไขนี้ แต่เราสามารถจดแวตได้ไหม จริงๆแล้วสามารถจดได้นะคะ ก็ กรณีที่เราเริ่มประกอบกิจการแล้วเราอยากจะจดแวตเลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะไปจดแวตได้เลยเหมือนกันนะคะ โดย กิจการเนี่ย ก็ไปยื่นจดแวตตามปกติเหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะได้ขอ ใช้ภาษีซื้อในการดำเนินกิจการด้วยนะคะ ทีนี้นะคะก็สำหรับผู้ประกอบการที่เขาไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ กฎหมายเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณจะต้องจัดทำรายงานดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือมีอะไรบ้าง มีด้วยกัน3ตัวนะคะ ตัวแรกคือรายงานภาษีซื้อค่ะ ตัวที่2คือรายงานภาษีขาย และตัวที่3คือรายงานสินค้าแล้วก็วัตถุดิบนั่นเอง มาดูด้านฝั่งรายงานภาษีซื้อกันก่อนนะคะ ในรายงานภาษีซื้อเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นด้านของภาษีซื้อเนาะ ที่เกิดจากเราไปซื้อสินค้า แล้วเราก็มีภาษีซื้อที่มันเกิดขึ้นในเดือนภาษีนั้นๆนะคะ ก็ให้ทำการรวบรวมเอกสารที่เป็นภาษีซื้อ ซึ่งเอกสารนั้นเราก็จะเรียกว่าใบกำกับภาษีนั่นเองนะคะ ก็เป็นใบกำกับภาษีที่เป็นฝั่งภาษีซื้อรวบรวมมาแล้วก็ลงในตัวของรายงานภาษีซื้อค่ะ ต่อมาค่ะด้านฝั่งรายงานภาษีขายบ้างนะคะ ในส่วนของรายงานภาษีขายเนี่ยเราก็จะทำการเหมือนเดิมค่ะ เราขายสินค้าหรือว่าเราให้บริการไปใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการออกใบกำกับภาษีใช่ไหมคะ ฝั่งของเราก็คือภาษีขาย ภาษีขายที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นค่ะ เราก็จะทำการรวบรวมเหมือนกันนะคะ รวบรวมมา เราเป็นผู้ออกเนาะ แล้วเราก็เก็บเอกสารด้วย รวบรวมมาแล้วก็นำไปบันทึกในรายงานภาษีขายนั่นเอง ต่อมาค่ะตัวสุดท้ายก็คือรายงานสินค้าและวัตถุดิบนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับรายงานตัวนี้นะคะ เราจะไม่ได้ทำกับทุกธุรกิจเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะทำกับธุรกิจที่มีเขาเรียกว่าอะไรคะ มีสต็อกสินค้าเนาะ เช่นมีการผลิตสินค้าไหม ถ้ามีการผลิตสินค้าก็ต้องมีวัตถุดิบถูกต้องไหมคะ หรือ2มีการขายสินค้า มีสินค้าก็ต้องมีสต็อก มีการคุมสต็อกนะคะ ดังนั้นตัวของรายงานสินค้าและวัตถุดิบเนี่ย เราก็จะทำการบันทึกรายการสินค้าและวัตถุดิบที่ เข้ามาแล้วก็มีการจ่ายออกไปในแต่ละครั้งค่ะ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยยอดคงเหลือค่ะ ของปริมาณสินค้าและวัตถุดิบเนี่ยก็จะต้องถูกต้องตามความเป็นจริงกับความเป็นจริงที่มีอยู่นะคะ ก็เพื่อตรวจสอบเนาะว่าสินค้าเราได้มีการขายออกไป หรือว่ารับมาเท่าไหร่ก็จะได้ตรงกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับธุรกิจบริการนะคะสำหรับรายงานตัวนี้เราก็ไม่ต้องจัดทำนะคะ เราจะจัดทำย้ำอีกครั้ง เราจะจัดทำเฉพาะกับกรณีที่เป็นการผลิตสินค้าแล้วก็การขายสินค้าเท่านั้นนะคะ ทีนี้รายการแต่ละรายการที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะลงเมื่อไหร่นะคะ กฎหมายก็บอกไว้ว่าเวลาเราไปลงไม่ว่าจะรายงานภาษีซื้อรายงานภาษีขายหรือรายงานสินค้าและวัตถุดิบนะคะ ให้เราลงภายใน3วันค่ะ นับจากวันที่เกิดรายการนั้นขึ้น สรุปอีกครั้งนะคะสำหรับการจัดทำรายงานเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือการที่ผู้ประกอบการเนี่ยจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว จะต้องมีหน้าที่จัดทำรายงานอะไรบ้างตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ1ก็คือรายงานภาษีซื้อ รายงานภาษีขาย และรายงานสินค้าวัตถุดิบ เราจะทำการรวบรวมข้อมูลค่ะ เอกสารที่เกิดขึ้นในเดือนภาษีนั้นนะคะ เพื่อนำมาบันทึกในรายงาน โดยการลงรายการเนี่ยค่ะ เราก็จะลงภายใน3วัน นับจากวันที่เกิดรายการ โดยเป็น3วันทำการนะคะ ย้ำอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็เอกสารหลักฐานที่เกิดขึ้น เอกสารนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งใบกำกับภาษี สำเนาใบกำกับภาษี หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการลงรายการทั้งหมดเลย หรือรวมไปถึงตัวของรายงานทั้ง3ตัวนี้นะคะ เราจะต้องทำการเก็บรักษาไว้ค่ะ โดยเก็บรักษาไว้ไม่น้อยกว่า5ปี นับจากวันไหน นับจากวันที่เรายื่นแบบแสดงรายการภาษีในเดือนนั้นๆนั่นเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ